ตำราดูพระอริยะ มีหลายคนเมื่ออ่านบทความเรื่องพระอริยะ หรือปลุกเสกพระแล้ว ได้พากันถามว่า จะมีหลักในการดูพระอริยะอย่างไร หรือพากันขอร้องให้อาตมาเขียนตำราพระอริยะให้ดูหน่อย อาตมาขอตอบไว้ณที่นี้ด้วยเสียงดังๆให้ได้ยินโดยทั่วกันว่า อาตมายังมิใช่พระอริยะขั้นใดขั้นหนึ่ง จึงไม่สามารถจะชี้ได้ว่า พระรูปไหนเป็นพระอริยะหรือไม่ ที่ทราบอยู่รูปเดียวและยืนยันได้ว่า ยังไม่เข้ากระแสพระอริยสงฆ์คืออาตมานี่แหละ เพราะดูๆแล้วสังโยชน์ในใจของอาตมา ยังเต็มเปี่ยมมิได้ขาดตกบกพร่องลงไปเลย เพียงแต่ในสถานการณ์ใด จะแสดงสังโยชน์ข้อไหนออกมาก็เท่านั้นเอง เช่นเวลาอาตมาเดินทางไปสนามบิน และรถติดมากเกินคาด เวลาที่เผื่อไว้ก็ไม่พอ คิดในใจ ขอพุทธานุภาพ ช่วยให้ข้าพเจ้าไปทันเครื่องบินเที่ยวนี้เถิด ทั้งที่ดูท่าทางจะทันยาก แต่ปรากฏว่า พอเดินทางไปถึงสนามบิน เครื่องบินประกาศ ว่าจะออกเดินทางช้าไปอีก2 ชั่วโมง ทำให้ความเชื่อในพุทธานุภาพ แนวศีลพัตตปรามาส แสดงออกมาอย่างชัดเจนว่า สังโยชน์ยังเหนียวแน่น เพราะเวลาตกใจแบบนั้น ถ้าเป็นเพียงเหตุปัจจัยแล้ว ไม่หวั่นไหว ก็น่าจะใช่ นอกจากนี้ ยังหงุดหงิดรถติด ที่วินาศสันตโรนั้นอีกด้วย พอตกใจหน่อย กิเลสก็ถูกเก็บไว้ในคลัง ก็เดินพาเหตุออกมาหน้าสลอนเชียว อย่างไรก็ตาม เมื่อพุทธศาสนิกชน อยากได้คู่มือดูพระอริยะ อาตมาก็จะนำหลักสังโยชน์ที่ผูกมัดไว้ มีให้สู่กระแสอริยะได้ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้มี10 ประการ ถ้าใครรู้ว่า ละสังโยชน์ทั้ง10 ประการนี้ได้ ก็เป็นพระอริยะขั้นสูงสุด คือพระอรหันต์ หรือละได้บางส่วนก็เป็นพระอริยเจ้าไป ตามสัดส่วนแห่งสังโยชน์ ที่ได้ละนั้น เบื้องต้นมาทำความรู้จักสังโยชน์10เสียก่อน 1. สักกายทิฏฐิ ความเห็นขันธ์ห้า หรือนามรูปว่าเป็นตัวเป็นตน 2. วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย 3. ศีลพัตตปามาส การปฏิบัติศีลและวัดแบบรูปคำ เพื่อผลประโยชน์ในการเสริมความวิเศษขลังหรือศักดิ์สิทธิ์ 4. กามราคะ ความติดใจในกาม 5. ปฏิฆะ ความหงุดหงิด 6. รูปราคะ ความติดใจในรูปฌาน 7. อรูปราคะ ความติดใจในอรูปฌาน 8. มานะ ความถือตัว 9. อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน 10. อวิชชา ความไม่รู้ สังโยชน์คือเชือกเส้นเดียว ที่ประกอบด้วยเกลียวต่างๆที่มัดรวมกัน10เกลียว ทั้งเหนียวทั้งแน่น ผู้ที่เข้าถึงอริยภาวะ ต้องละสังโยชน์เป็นลำดับ 1. พระโสดาบัน ละสังโยชน์ได้3ข้อ คือสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตตปามาส 2. พระสกทาคามี ทำราคะโทสะ และโมหะให้เบาบาง ละสังโยชน์3ประการข้างต้นได้ 3. พระอนาคามี ละกามราคะ และปฏิบัติรวมทั้งสังโยชน์3ประการในเบื้องต้นได้ พระอนาคามี ละสังโยชน์เบื้องต่ำ5ประการได้เด็ดขาด 4. พระอรหันต์ละสังโยชน์คือรูปราคะอรูปราคะ มานะอุทธัจจะและอวิชชา รวมทั้งสังโยชน์เบื้องต่ำทั้ง5รวมเป็น10สรุปสั้นๆว่า พระอรหันต์ละสังโยชน์ได้ครบ10ประการ เนื่องจากการบรรลุธรรมขั้นต่างๆ ผู้บรรลุธรรมต้องทราบด้วยตนเอง จึงขอมอบหลักการ10ประการนี้ ไว้ให้แก่ผู้นำไปปฏิบัติ ไปวัดตนเองแบบตรงๆว่า จะได้มรรคได้ผลขั้นใด แต่ไม่ควรนำไปวัดใครว่าอยู่ขั้นไหนเพราะเป็นเรื่องของสภาวะจิตของแต่ละคน ท่านที่รู้ว่าใครบรรลุธรรมขั้นไหนอาตมาเห็นว่ามีอยู่ท่านเดียว คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พยากรณ์ว่า ใครบรรลุธรรมขั้นไหน คนที่ภูมิธรรมชั้นสูง จะไปทำนายคนที่มีภูมิธรรมระดับต่ำกว่าได้ เช่นพระพุทธเจ้า ทรงทราบว่าพระสาวกรูปใดเป็นพระอริยเจ้า หรือเป็นคัมภีร์เปล่า พระองค์ตรัสชี้ได้อย่างชัดเจน ลุถึงยุคปัจจุบัน โลกเปลี่ยนไป การบรรลุธรรมก็เปลี่ยนไป ผู้เข้าถึงธรรมไม่เคยบอกใคร แต่ผู้ที่ภูมิธรรมต่ำกว่า มักจะแต่งตั้งมรรคผลตามที่ตนนึกเอาเองว่า พระรูปนั้นน่าจะบรรลุธรรมขั้นนั้นขั้นนี้ เดี๋ยวนี้ไปกันใหญ่ ถึงกับบอกว่าใครเป็นพระอรหันต์สายใด ออกมาตามสื่อเกลือไปหมด มีคนมาถามว่า ท่านผู้นั้นผู้นี้ บรรลุอรหันต์จริงไหม อาตมาตอบได้แค่ว่าไม่ทราบ เพราะยังไม่เป็นพระอริยเจ้า ตามขั้นที่ผู้ถามมา ฟังดูคล้ายตอบแบบหัวหมอ ตอบไม่ตรงประเด็น ความจริงก็ไม่รู้จริงๆนี่นา จะให้พูดความจริงมากไปกว่านี้ได้อย่างไร อย่างไรก็ตาม แม้อาตมาจะไม่ยอมตอบปัญหาพวกนี้ เพราะจนกลัวด้วยเกล้าแล้ว อาตมาก็มีหลักส่วนตัวที่จะพิจารณาว่า ท่านผู้ที่อ้างตนว่าเป็นพระอรหันต์สื่อตั้งหรือพระอรหันต์คาดคะเนนั้น มีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใด ด้วยการตั้งข้อสังเกตวิถีชีวิต เช่นเมื่อหลายปีที่แล้วเขาลือกันว่า มีพระอรหันต์มาโปรดญาติโยมแถว LA โดยมักจะพูดว่ากระดูกของตนเป็นพระธาตุแล้ว และที่สำคัญทำให้คนฉงนสนเท่ว่า น่าจะเป็นพระอรหันต์ คือคำที่ท่านพูดให้สาธารณชนทราบว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย การเกิดใหม่ไม่มีอีกต่อไป การอ้างแบบนี้ ถ้าดูตามตัวหนังสือก็น่าจะใช้ได้ แต่เพื่อความแน่นอน ดูวิถีชีวิตของคนที่อวดอ้างว่าเป็นพระอรหันต์ ประกอบตามดูจากข่าวที่ได้ทราบว่า บริขารที่ท่านใช้ ล้วนหรูหรามีแบรนด์เนม กระเป๋าแทนย่ามก็ยี่ห้อดัง สูบบุหรี่ก็ยี่ห้อดี รถก็รถหรู ต่อมาเป็นเจ้าของเครื่องบินเจ็ต ในความคิดส่วนตัวแบบเงียบๆว่า คงไม่ใช่พระอรหันต์ แต่น่าจะเป็นอรหมุนมากกว่า เพราะพฤติกรรมหมุนตามโลกอย่างหัวปากหัวปั๊ม แบบนักบริโภคนิยม สวนทางกับวิถีพระอริยเจ้า ยิ่งสูงยิ่งสันโดษ แต่ก็ไม่ปรีปากบอกใครแต่อย่างใด เพราะกลัวจะถูกสวนกลับมาว่า เรื่องของพระอริยะปุถุชนไม่เกี่ยว จนฉากสุดท้ายจบแบบผู้ร้ายข้ามแดน แต่ก่อนจะปิดฉากพระอริยเจ้ากำมะลอลงได้ พุทธศาสนิกชนที่กระหายใคร่พบอริยเจ้า ก็หมดเงินหมดทองเพชรพลอยไปมากมาย จนป่านนี้ก็พากันเศร้าใจไม่หาย ไม่รู้จะขอคืนมาอย่างไร เพราะตอนให้ไปไม่มีหลักฐานการให้ การจะไปรับคืนก็ยากเย็น อาตมาทำได้แต่ปลอบโยนว่า ปรงเสียเถอะโยม ปัจจุบันนี้กระแสพระอริยเจ้ามาแรง ทั้งฝ่ายสงฆ์และคฤหัสถ์ เมื่อมีคนอ้างตนว่า เป็นอริยะแล้วไม่แคล้วจะมีคนนำข่าวมาเผื่ออาตมาบ่อยๆวันหนึ่งโยมคนหนึ่ง นำพระพุทธรูปหนึ่งมาให้ดู มีรอยสักเต็มตัวมือคีบบุหรี่ เขาบอกว่านี่คือพระอาทิตย์อีกองค์หนึ่งในยุคปัจจุบัน กำลังสร้างเจดีย์บูชาคุณ ของครูบาอาจารย์ของท่าน อธิบายเสร็จแล้วหันมาถามอาตมาว่า เชื่อไหมว่าท่านเป็นพระอรหันต์ อาตมาถามสวนกลับไปว่า ถ้าไม่ตอบได้ไหม โยมถามว่าทำไมไม่ตอบ อาตมาตอบว่า กลัวไปกระทบกระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโยมนะสิ ถ้าตอบแล้วไม่ถูกใจโยมไม่โกรธกันนะ ครับครับ ไม่โกรธครับผมสัญญา อ้อถ้าสัญญาด้วยก็จะตอบนะว่า ไม่เชื่อว่าเป็นพระอรหันต์สักนิดเดียว เหตุผลง่ายๆคือเพราะยังสูบบุหรี่อยู่ บุหรี่คือกามฉันทะ แค่นิวรณ์เบื้องต้นยังไม่ผ่าน จะให้ผ่านด่านอรหันต์ได้อย่างไร รอยสักทั้งหลายนั้นก็แสดงว่าไม่ใช่พระอรหันต์ ดูจะเป็นพระนักเลงมากกว่า เขาไม่โกรธเพียงบอกว่า ท่านไม่เชื่อไม่เป็นไร ผมเชื่อต่อไปก็แล้วกัน อาตมาก็ตอบแบบนักสิทธิมนุษยชนว่า เป็นสิทธิเบื้องต้นของโยมที่จะนับถือศาสนา และเชื่อตามที่ได้ใช้วิจารณญาณอย่างรอบคอบแล้ว จากนั้นโยมคนนั้นก็กราบลากลับไป อาตมาได้นำสังโยชน์10มาวางให้ท่านผู้ฟังได้ฟังดูแล้ว เพื่อจะต้องเจอสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจว่าใครเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่ ก็จะได้ใช้หลักการนี้หาคำตอบว่าใช่หรือไม่ ถ้ารู้ความจริงได้ จะปลอดภัยจากการถูกต้มตุ๋นจากมารศาสนาในคราบนักบุญ แต่ที่แน่ๆและปลอดภัย ต้องตั้งใจปฏิบัติธรรมเอง แล้วเอาหลักนี้ไปเทียบดูเรื่อยๆ ถ้ารู้ว่าก้าวหน้าจะได้ภูมิใจ ถ้ารู้ว่าล้าหลังจะได้แก้ไขให้เดินต่อไป ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสงบใจเมื่อได้ฟังบทความนี้ อิสระแห่งจิตวิญญาณคือความสุข โดยพระราชรามัน ฉบับนี้ ขออนุญาตเขียนผลงานเล่มใหม่ของตัวเองสักนิด เป็นผลงานเล่มที่ 437 ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเขียนแต่หนังสือธรรมะเพียงอย่างเดียว โดยมาก จะเป็นธรรมะไปในทางเถรวาทมากกว่ามหายาน ผลงานใหม่เล่มนี้ เลยเขียนพระพุทธศาสนามหายาน ในมุมมองของวัชรยาน โดยเน้นไปที่ธรรมะที่องค์ทไลลามะ ท่านเป็นผู้ถ่ายทอด ธรรมะของวัชรยาน เป็นธรรมที่สามารถนำเอาไปใช้กับชีวิตจริงได้ และสามารถทำให้เรา มีความสุขเป็นอิสระ อย่างชนิดที่กล่าวได้ว่า บนโลกนี้ถ้าเกิดมาได้ศึกษาพระพุทธศาสนา วัชรยานแล้ว ถือได้ว่า ไม่เสียชาติเกิดเลยทีเดียว สิ่งหนึ่งที่ผมเขียนในหนังสือเล่มนี้ เป็นการเน้นย้ำให้ผู้ฟัง สนใจในพุทธศาสนา วัชรยาน ได้เข้าถึงและเข้าใจ คือแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อการเป็นอิสระจากเครื่องร้อยรัดทั้งหลายที่ทำให้เราเป็นทุกข์ แต่ความเป็นจริงแล้ว มันไม่ใช่ทุกข์เพียงอย่างเดียว ยังมีอะไรมากกว่านั้น ความกรุณาในหัวใจ เป็นเรื่องที่ควรฝึกอย่างมาก เพราะเป็นพื้นฐานอย่างหนึ่ง ของการที่จะหอบพาให้เราเป็นความอิสระ กระทั่งก้าวสู่ขั้นโพธิ เคยมีคนถามผมว่าการที่ผมไปอินเดียบ่อยครั้ง เป็นสาเหตุที่ทำให้ผม หันมาชื่นชอบพระพุทธศาสนามหายาน แบบวัชรยานหรือไม่ ตอบได้เลยว่าไม่ใช่ เพราะก่อนหน้านี้ ผมไปอยู่ที่ลาซามาแล้ว และได้มีโอกาสศึกษาวัชรยาน ที่นอบูริงกา ซึ่งเป็นวัดเดิมที่องค์ทไลลามะเคยประทับอยู่มาก่อนแล้ว วัชรยานก็มีเรื่องของชาติที่แล้ว ชาติหน้า และมีพิธีกรรมบางอย่าง ที่แสดงออกถึงภาวะแห่งธรรมในเรื่องของความโลภโกรธและหลง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ความเคร่งในการพัฒนาจิต และปฏิบัติตรงลงไปที่จิต นี่ต่างหากเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง และถ้าใครได้ศึกษา แล้วนำเอาไปปฏิบัติจริง ย่อมจะทำให้เกิดธรรมะ เกิดปีติและอิสรภาพ ทั้งๆที่ยืน เดิน หรือแม้กระทั่งนั่ง แบบที่ลืมตา กำลังทำภารกิจอยู่ พุทธะของวัชรยาน ไม่ได้เน้นนั่งหลับหูหลับตา ภาวนาแล้วสร้างมโนนิมิตมาหลอกใจตัวเองอีกคราวหนึ่ง เพราะการปฏิบัติโพธิจิต เป็นการปฏิบัติที่เน้นปฏิบัติ ไม่ได้เน้นรูปแบบ รูปภาษา หรืออะไรมากมาย ที่สำคัญ ปฏิบัติแล้วก็คือการปฏิบัติ ไม่ต้องการให้ใครมามอง มาเห็นว่าเป็นนักปฏิบัติด้วยซ้ำไป จิตเดิมแท้งดงามอยู่แล้ว ใครหลายคนที่กำลังค้นหาจิตวิญญาณของตัวเองอยู่ กำลังค้นหาวิธีใหม่ๆ ในรูปแบบต่างๆ เพื่อการปฏิบัติธรรม เพื่อยกระดับจิตใจ การที่ได้มาศึกษาธรรมะแบบวัชรยาน อาจเป็นสิ่งใหม่ ที่ทำให้คุณค้นพบอะไรในความเป็นตัวของคุณเอง หรือที่เรียกว่าจิตวิญญาณ เมื่อคุณได้ค้นพบในสิ่งนั้น ใจของคุณก็เป็นอิสระจากเครื่องร้อยรัดทั้งปวง ที่สำคัญมีความสุขมากขึ้น มีความทุกข์น้อยลง ทั้งๆที่ยังลืมตา ไม่ต้องไปทำอะไรอย่างอื่น ที่ไม่ใช่มาเน้นลงที่จิตใจ ก่อนจะไปกล่าวถึงคำสอนอะไรที่สูงสุด สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวตรงหน้าเรานี้ เราน้อมมาปฏิบัติมากันหรือยัง หลายคนรู้ธรรมะเพื่อพูดคุยสนทนาแลกเปลี่ยนภูมิธรรม แต่ภูมิธรรมนั้นยังเหมือนเดิม สิ่งที่น่าเสียดายมากที่สุด คือเวลาที่ผ่านไป เหมือนสายน้ำไม่มีวันกลับ ความกรุณา เพียงธรรมะข้อนี้ แม้เกิดขึ้นในใจของเราแล้วอย่างแท้จริง เราก็จะมีความสุข เราก็จะเป็นอิสระ และที่สำคัญ เราจะเห็นแก่ชีวิตของผู้อื่น มีคุณค่าน่าทนุถนอม ไม่ต่างไปจากชีวิตของตัวเราเองเลย อิสระคือความสุข ความสุขที่แท้จริงจากการมีอิสระ แต่เป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง